ค่ะมื้อนี้น้องนุ่นนะคะพร้อมทีมงานมาออกโรงทานวัดสว่างอารมณ์นะคะ
แต่ผมก็ดีขอขอบคุณครับที่โตครับ ที่
สังฆทานวัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณท่าน กำนันผู้ใหญ่
มื้อนี้มีแซนด์วิชค่ะ
ทุกคนทุกท่านครับที่ได้บอกกล่าวว่าลูกกับผมมีโอ้กาส
แซนด์วิชเสียบไม แล้วก็สังขยาเหมือนเดิมค่ะ
มาร่วมทำบุญกับพ่อแม่พี่น้องนะครับวัดวัดสว่างอารมณ์นะครับ
ทีมงานเราก็มีพี่ภู แม่นิดนะคะน้องน้าแล้วก็น้องนุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ก็ถือว่าเป็น ประจำทุกปีครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับพ่อแม่พี่น้อง มาในมือนี้มาร่วมทำบุญกับขออนุญาตโอกาสนี้ครับ ขออนุญาต
ขออนุญาตด้วยค่ะพระเอกข่าวกล้องกับเขามาข่าวกล้องด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณ ทุกคะแนนเสียงที่พ่อแม่พี่น้อง
อ้าวภูผาดูดีๆเอาทางนี้
นะครับชาวบ้านโนนบากพี่น้องชาวตำบลบัวงามพี่น้องชาวอำเภอบุณฑริก ได้มอบ
ทางนี้
คะแนนให้กับผมในการเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับถึงแม้ว่าผมจะบ่ได้รับการเลือกตั้งเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ยังคงทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องอยู่ที่เก่าครับ
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
แต่ถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณครับขอหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ นะครับพ่อแม่พี่น้องคงจะให้การสนับสนุนกับผม
โอเคค่ะตอนนี้เราก็แจกทานนะคะ
คือเก่า นะครับพี่น้องครับ เข้าฐานรัฐบาลมาสามเดือนตอนนี้มาได้รัฐบาลแล้ว
สายลงนี่วะโอเคแป๊บ
เมื่อกี้ช่วงสัปดาห์เมื่อกี้นะครับ วันเสาร์นะครับวันศุกร์วันเสาร์ผมจะได้มีโอกาสไปต้อนรับพนักงานนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินมาตรวจราชการบนสถานการณ์น้ำท่วมของจังหวัดอุบลของเรา
เอามารับได้นะคะ
และร่วมทั้ง นะครับเพิ่นยังพบปะและก็
แจกรอบแรกค่ะแจกรอบแรก
ได้ปราศัยพบปะผ่านสื่อสารมวลชนทุกแขนง
อันนี้ใส่ถุงสีได้หลาย แจก อ่านี่ให้ค่ะอันแค่ให้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ
ในเรื่องของการทำงานของรัฐบาล ซึ่ง
เอาบ่ของแม่บัวกันหนึ่งชิ้นเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่เป็นรัฐบาลมานะครับเพิ่นก็ประกาศ มีมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเบื้องต้นหลายอย่างครับและก็มาตรการนโยบายต่างๆในอนาคตบ่ว่าจะเป็น
คนละหนึ่งชิ้นนะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ
ลดค่าไฟ ตามที่ได้ประกาศไว้ตอนหาเสียงจากสี่บาทกว่าตอนนี้เหลือเสียอยู่สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วย
จ้ะ
ลดน้ำมันดีเซล
ค่ะจ้าอันนี้อันนี้อันนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ
อยู่จากสองบาทเหลืออยู่ลิตรละสามบาทสี่สิบเก้าสตางค์รวมทั้งนะครับนโยบายบะหมี่เกษตรกรที่มีของกระทรวงที่หนึ่ง
คุณยายคะคุณยายคะ
ตุลาคมจนถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท
ให้คนละชิ้นนะลูกให้คนละชิ้นนะคะ
ซึ่ง มือนี้มีหลายตัวพรรคพวกว่าจะเกิดผลกระทบต่างๆแต่รัฐบาลยืนยันครับว่าเงินจำนวนนี้
ใส่ถุงก็ได้ลูก
จะสามารถ
โลด
เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ไขปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องได้
จ้า
สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้
อุ้ยตายแล้วนะคะ
ให้พ่อแม่พี่น้องที่มีนโยบายไปพัฒนาธุรกิจไทย
อ่า ออกช่องสนุนน้ำเด้อค่ะ ออกช่องสนุนน้ำเด้อค่ะ
ยังมีโอกาสได้เข้า
ว่าบ่เคยเห็นจ้ะบ่ที่แท้อยู่อบต
สู่
ค่ะ
ชุมชนของพ่อแม่พี่น้อง
อย่าแย่งกันค่ะอย่าแย่งกันค่ะอย่าแย่งกันเด้อค่ะ
ที่
เอาคนละชิ้นค่ะเอาแล้วออกไปนะคะ
ผู้ปุ๋ยผู้วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างพี่น้องก็เลือกได้เลยครับแต่เพิ่นบ่ให้เราไปซื้อเหล้าบ่ให้เราไปซื้อยาสูบ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ลูก คนนั้นได้แล้วนี่ได้สองอันแล้ว พอแล้วลูกให้คนอื่นไม่ได้แล้วลูกนะเอาได้เลยลูก
บ่ให้เราไปใส่
เอาให้อีแน่แม่หลานบ่ได้
นะครับพี่น้อง
ค่ะโอเคค่ะครบแล้วนะ
พี่
เอา
คะ
น้องครับพี่น้องเข้าไปติดตามพี่น้องชาวอำเภอบุญ
อีกสองใหม่นะคะหลานสอง เดี๋ยว
ที่กำลังสัญจรไปมาพี่น้องเห็นสะพานสะพาน
หัวได้หัวม่วนเนี่ย
ค่ะ
ของเข้าสะพานข้ามน้ำพี่น้องเห็นว่าตอนนี้เขากำลังมีการก่อสร้างขยายสะพ
โอเคค่ะ พอแล้วนะคะพอแล้วนะคะพอแล้วค่ะ รอรับสองนะคะ
มันเป็นผลงานการติดตามประสานติดตามเสนอแนะนะครับปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบุณฑริก
เดี๋ยวนี้มา ลืม รอจะมาค่ะโอ้ค่ะพอค่ะคุณยายค่ะ
ไปยังกรมทางหลวงในช่วงที่ผมได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
รอแป๊บนึงค่ะรออยู่รอบสองนะคะ
สิ่งหนึ่งครับ ที่ติดตามต่อสู่น้ำงบประมาณถือว่าเป็นเงินหลวงของของพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บค่ะแซ่บของแซ่บของหาแป๊บนึงค่ะ
กลับมาพัฒนาแปลงบ้านแปลงเมืองชาวอำเภอบุณฑริกของเราเพื่อรองรับการขยายตัวของถนนจากสองเลนเป็นสี่ช่องจราจรหรือสี่เลนตอนนี้ขยายสะพานกว้างนะครับ มือนี้ใกล้จะแล้วนะครับสะพานถนนบางของเข้า
เดี๋ยวเพิ่งแกะนะคะเดี๋ยวป้าไปไปชมก่อน
ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างสะพาน
เมื่อกี้ยุ่มยูยุ่มยูนะคะเดี๋ยวสาวโนพาพาเบิ่งสถานที่โดยรอบๆอยู่นี่ก่อนนะคะลูก
ทางบ้าน และครั้งสุดท้ายที่เขาจะ ขยายสะพานก็คือสะพานเทศบาลบุณฑริกของเรา
อ้าวมาหน่อยวันค่ะ
นี่คือการพัฒนาการคมนาคมโดยภาคการคมนาคมอยู่ในฐานะตำบลบุณฑริกของเราแล้วซึ่งผม
หน่อยแม่ชาสวัสดีค่ะ ดูนะคะดูนะคะ
หัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันก็ได้เข้าไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นคือผลงานของนายกเทศมนตรี
ขออนุญาตเด้อค่ะเขากล้องสนุนเนี่ย แจกไว้เราเมื่อกี้นี่ก็เศร้าก่อน
ผมยังยืนยันในการทำงานทางการเมืองและคงจะรับใช้พ่อแม่พี่น้องในฐานะผู้ที่เราครับ
เออ ว่า
นี่
ได้หรือยังได้หรือยัง
ที่การตำบลอำเภอทำดีเรื่องผมยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนบากแล้วชาวตำบลดงนาทีแล้วชาวอำเภอบุณฑริกยินดีครับที่นะครับในจุดของการขอบคุณท่านกำนันอีกท่านหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านบ่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ผู้บ้าน ท่านผู้กองท่านอบตท่านประธานสภาสรท่านประธานท่านนายกนะครับที่บอกเข้าก็ดีแต่ผมได้มีโอกาส ได้มีโอกาสมาแวะทำบุญ
ใส่คนสวย
นำท่านผู้ว่า
คนสวยไอติมอยู่ไหนสวัสดีค่ะ
ทางอบตตำบลนะครับ
ป้าไอติมอยู่ไหน
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทำไมลูกเขาอยากไอติม
ทำไมลูก
คุ้มครองรักษาพ่อแม่พี่น้องของผม
มาเด็กๆมา
ให้ความสุขความเจริญความสุขหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการสุขภาพแข็งแรงกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับอยู่ร่วมกันขอที่ทางที่ขอขอบคุณครับขอกราบขอบคุณครับ
อ๋อมาแล้วเหรอลูก ให้เด็กๆนะคะให้เด็กๆนะคะให้แต่เด็กๆนะคะคุณยาย อ่ะนะ
บ้าให้ยายสักคะแนน
เดี๋ยวคุณยายให้จะเล็กหน่อยกันค่ะ
ไม่วางหรอกป้านุชเดี๋ยวหนูหยิบให้ก็แล้ว
เออเออค่อยค่อยนะ เดี๋ยวเพิ่งไอ้นี่เดี๋ยวไม่ต้องใส่ซอส
ให้ยายก่อนหนึ่ง
ค่ะคุณยายค่ะ
สิขึ้นมาทั้งตลาด เออ
ไม่ครับลูกคนนี้ครับ
ไปไปนั่งกับพี่
แม่ยัง แป๊บหนึ่งนะลูกนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะแจก เบิ้งใจเย็นเย็น อ่าน้องนี้แจกแจกเลยค่ะแจกใครเข้าแถวฝั่งนี้แจกเลยครับ
แถวนะคะ
ฝั่งนี้นิด แจกเลยค่ะแจกเลยค่ะเข้าแถวลูกเข้าแถวครับ
เข้าแถว
ครับเอาเข้าแถวมาเลยค่ะเข้าแถวมาเลยค่ะ
มาเข้าแถวค่ะเข้าแถวเข้าแถวได้ออกทีวีด้วยค่ะ
เข้าแถวได้ออกทีวีด้วยนะคะไม่เข้าแถวไม่ได้ออกทีวีนะคะ ค่ะ นี่นี่ท่านี้ค่ะนี่แถวท่านี้ค่ะประมาณท่านั้นนี้ ค่ะเอาสองแถวนี่นะคะคุณย่าอย่าเดมากค่ะคันเดมากจะบ่ได้นะคะ เอาเป็นเรียบร้อยนะคะออกช่องสนุกนะคะ
ยาอันนี้เรียกหน่อยมากนะคะ
เข้าแถวอาลูกอ่าคนนี้เข้าแถวเลยค่ะ คุณยายก็บอกข่าว อ่ะอย่าขึ้นในข่าวเด้อค่ะอย่าขึ้นในข่าวเด้ออันนี้ค่ะ
เอาเอามาบ่ให้ไฟแน่เด้อบาท
ค่ะเข้าแถวออกช่องสนุกเด้อค่ะขออนุญาตออกช่องเด้อค่ะ เอออย่าเฮ็ดคือบ้านเพิ่นค่ะได้ทุกคนอยู่ค่ะหลายอยู่ค่ะ
ค่ะ
ได้ทุกคนอยู่นะคะได้ทุกคนนะคะเยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่สองร้อยกว่าชิ้นอยู่ค่ะ
ได้ละออกลูกได้ละออก
ได้เสร็จแล้วให้เพื่อนด้วยนะคะ
ได้แล้วค่ะให้มูน้ำแน่ลูก
ให้หมูน้ำลูกให้
ค่ะ
ค่ะ
ให้น้องด้วยลูกให้น้องด้วยแบ่งปันกันลูกแบ่งปันกันเนาะ
เพิ่นได้แล้วเพิ่นได้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออยังสิ
เออจะสิแน่ลูกนี่นะออกช่องปานุนนะลูกออกช่อง YouTube ปานุนนะลูก
ให้ให้หนูตามหนูเลย เข้าแถวนะจ้าแถวทางนี้
ค่ะ
อยู่
อ่าตอนนี้อ่าตอนนี้ต่อไปค่ะเอาคนละอันเด้อค่ะมันแซ่บให้ได้กินเลยทุกคนค่ะได้กินทุกคนค่ะ
ครับแบ่งกันนะ
แบ่งกันนะคะแบ่งกันค่ะอ่าป้าหน่อยมา
พอแล้วนะคะได้สองชิ้นแล้วค่ะ
ค่ะโอเคเอาหน่อยเอาเรียงมาแถวป้าหน่อยด้วยหนึ่งคนค่ะหนึ่งแถวค่ะ ค่ะเป็นแถวนะคะเป็นแถวนะคะ
ถุงเปล่าเป็นติ่มได้นอน
ค่ะถุงเปล่าอยู่นะลูก ค่ะโอ้ยไหว้สวยมากขอบคุณครับ โอเคมาแล้วบอกมาแล้วบอกแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเขาแจกหมดแล้ว คนละอันครับคนละอันครับ
นะคะ อุ้ยน่ารักแท้
โอ้ยน่ารักมากมาลูกมาใครยังไม่ได้เข้าแถวมาเลยลูก ค่ะมาเลยลูกมาเลยค่ะ
อ่าอ่าลูก
ค่ะมาค่ะมา โอ้ทางนั้นเพนรอทางนั้นแล้วโอเคของเราพักไปแล้วค่ะ
มาค่ะ
รับอีกได้เลยนะคะค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะอบต.บัวงามของเรานะคะ บอมันถุงใหญ่แห้งค่ะมันเปื้อนน้ำ นี่เดี๋ยวตัวนี้ไม่ต้องมาเพื่อนนี่ โอ้ยขายดีมากเลยค่ะ ของน้องนวลมาเอาได้เลยนะคะทางนี้ได้หรือยัง น้อยน้อยหันมายิ้มหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะเดี๋ยวสนุกไปรอเบิงแต่ละเต็นกันนะคะโอ้อันนี้กำลังแจกจะแจกรอแจกอยู่ข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้น เข้าไปเอาเลยค่ะเข้าไปเอาเลยค่ะคุณยายเข้าไปเอาหรือยังคะ อ๋อเป็นหวานจ้ะ โอ้ได้แล้วบอโอเคค่ะ คนนั้นรออะไรกันเนาะคนขึ้นหลายค่ะ
แม่แม่เพื่อน ท่านเดี๋ยวกลัวใคร
จะไปเหยียบมันด้วยคนหน่อย
เนี่ยเนี่ยยกตรงนี้ให้พี่หน่อยเด้อยกตรงนี้ให้พี่หน่อยเด้อ ไม่ไม่ยกให้กลับให้พี่ด้วย
มีแต่จะอยู่แขวงละโพ เอาบอกคือทุกคนเด้อไม่ไงไม่ไงเฮา
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปดูเราดูโรงครัวค่ะเดี๋ยวหนูเราดูโรงครัวขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยค่ะ อันนี้ทางนี้เป็นอะไรคะขออนุญาตออกช่องสนุกค่ะโอ้ยแนวกินก็เป็นแต่แซ่บแท้ ป้าคุณแม่สวัสดีค่ะ ออกช่องสนุกนะคะออกช่องสนุกเด้อ
ไม่ก่อนหมู่ใด
สวัสดีค่ะโอ้ยคุณแม่ได้ผักพายด้วยอุ้ย
เอาจะได้ใส่ ตาพร้อมมาหาเอาไม้ให้
เดี๋ยวสนุกไปเบิ่งผลกัน
บอกว่ามาหาเอ้ยให้มาหามาหาเด้อกันมาหาบ่ไปมาหามาหาสิมาหามาหาได้บ่สั่น
โอ้ดูของกินนะคะชุดสวายสังฆทานเราก็ช่วยไล่แมงวันให้นะคะทีมงานเราเยอะแยะมากเลย
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระเนาะอยู่ในบริเวณวัดว่าอารามเฮา
โอ้แผนกไล่แมงวันก็มีนะคะ โอ
เรียน้เพิ่นไม่
เยอะแยะไปหมดเยอะแยะคุณยายก็มาใส่นะคะไผ่ใด
แม่
ไผ่ใดยางนะคะยางละเล็กละหน่อยก็มาใส่ในผักเขานะคะ
นั่งเอา
คุณยายเป็นไดเนื้อทอดมากก็ใส่นะคะ
อยู่ไสเนาะบ้านนี้มองเจ้าเอาบุญเอาเงิน
อืม
มองหันนั่นเพิ่นว่าเป็นมองเกตได้ว่าสั่นท่านนายก
แผนกไล่แมงวันจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะเอฟ
อันท่านนายก แกสิยืนอยู่อันนั้นถูแกสิถือไอหัวแกฟาดหูคือท่านนายกเอาที่ล่ะ
ซี เอฟซีสวัสดีค่ะคุณยาย
โคตรเจว่าสั่น
ใส่ใส่ค่ะใส่ได้เลยใส่ได้เลยเสริมได้เลย
แม่เฮาเอ้ ย อยู่ทั้งพี่เด้อมองเสียบเงินเสียบทองมองเอาเงินเอาข้ามถวายจตุปัจจัยเนาะ จ้า
ทางนู้นลุงทานหนูไว้หนูก็หนูกระสิมาทางนี้ค่ะ
ใส่แว่นตาสมบัติถึงอันค่ะ อันไม่ใหญ่ บ้านกีฬาพรกำลังมาอนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุ
สวัสดีค่ะคุณพี่
นำพี่น้องวัดสว่างอารมณ์บ้านโนนบากเข้า
หมดแล้วโรงทานหนูหมดแล้ว
ไผละผ้ามา จ้า อนุโมทนาบุญน้ำแม่เฮาเด้อคุณยายผายงเพียนพิมพ์คุณตาเนียนเพียนพิมพ์
มาทางมาทางอันพระรำพิธีค่ะท่านสจนะคะ ท่านสจผู้สาวเก่าผ้ารอเพิ่นออกช่างค่ะ
พร้อมลูกหลานร้านจิราพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้สาวเก่าค่ะผู้สาวเก่า
อนุโมทนาบุญหนึ่งพันบาทจ้า ท่านสสรำพูนกติวเดชานนท์ฝากน้ำมาบุญน้ำพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบขวดกับปัจจัยอีกสามร้อยบาทเนาะท่านร่องประหยัดเขาทองปัจจัยหนึ่งร้อยบาทน้องหนึ่งฤทัย
มา เอานะท่านไปทางนี้ก็ได้วะ เอาทางนี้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 
ยี่สิบบาท
ทางนี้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 โอ้ทางนี้เป็นหมู่บ้านทางนี้เป็นหมู่บ้าน
จ้า อัน เดี๋ยวให้กระนานได้นำเด้อ
เออทางนี้เพิ่นออกบุญออกเงินนะคะ
แม่ แม่อย่างนี้พ่อนา แม่หิน แม่เทียง
น้องนุ่นนะคะน้องนุ่นอบตนะคะนะ
แอนอ่อนหนึ่งร้อยบาทแม่ไล่โคตรชมพู่สี่สิบบาทแม่บุญรองแม่บุญรองยี่สิบบาทแม่ผักหินสี่สิบบาทมาวัดเก่าเงินมานำสันตัว
ค่ะ สาธุเด้อค่ะได้บุญนำกันทุกคนเด้อค่ะ
มาหาพระให้มีของมาถวายเด้
เอฟ ซี สนุชค่ะ
อพี่น้องเฮาไปมาง่าย
สาธุค่ะ
ให้เอาของมาต้อนอย่าสิท่านต่างถิ่นเขาทีต่างเอาทานคำโบราณเพิ่นเว้าควรเขาให้เชื่อจำ
ไปแล้ว ต่อไปค่ะต่อไป โอ้เพิ่นเบาจริงไง อันนี้ก็จะมีอ๋ออันนี้ก็จะมีแผน
แม่สาครแสนทวีสุขปัจจัย หนึ่งร้อยบาท
ทางศาลา
แม่วาดสมศรีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทพอสุบันนนทิรีปัจจัยห้าสิบบาทแม่ปานีบดลทาซาปัจจัยอีกสี่สิบบาท
ตอนนี้ไทยประกันชีวิต
น้องวันนี้พระเมเดปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
โอ้แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
แม่สมพรแสงสีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สาครบอกนามสกุลระบอก
อีหยังกันเขาเขา เขาหยุ่มไผกันนี่เขาหยุ่มเขาหยุ่มเอาขนมหยังล่ะนี่เหรอ
แสงทวีสุขปัจจัยหนึ่ง
เขาหยุ่มเอาขนมหยังล่ะคะ
น้อพี่น้องเอา
เขาหยุ่มเอาขนมหยังกัน โอ้ขนมเขาก็ยังแจกอยู่ เอาล่ะพี่น้ำพี่นวลมาน้ำนวลมา มาเร็วเร็ว เออเอาให้น้องน้ำน้องนุ่นหน่อยเอาให้น้องน้ำน้องนุ่นหน่อย น้ำน้ำ อย่างเนอะ นี่เนี่ยมานี่ล่ะขอบคุณค่ะ เอาพี่น้ำลูกอ่ะอ่ะอ่ะพี่หนู อนุช ขอบคุณค่ะเอายืนหนึ่งอันค่ะ ขอบคุณค่ะ เออน้องน้ำค่ะ ค่ะ เริ่มห้าวปตานี่เบิร์ระบอดไป ไปเราก็ไปต่ออีกเราไปต่ออีกไปลูกมาน้องน้ำมาไหนเราของหนูอยู่ไหน อ้าวป้าให้ใครล่ะ โอ้ยกับพี่ไงลูกโอเคมานี่มานี่ทางนี้ลูกมาเร็วๆมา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 
ปลาอาหารโรงทานข้าวเนาะโรงทานน้ำชากาแฟโอเลี้ยงนมเย็น
นี่ไงผัดหมี
ทางบริษัทไท่ยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสาขาอำเภอเดชอุดม
ขอบคุณค่ะอาลูกเสืออ้าว
นำโดยผู้บริหารหน่วยเรียนพงไพรผู้บริห
โอเคมาเรา เอาเขา ไว้หนึ่งก็พอ
ศูนย์ไก่ทองคุ้ม
ทำนี่นะนี่น้ำกิน
และทีมงาน นี่เห็นบ่ละบอกซื้อกันแค่นี้เองต่อให้กระดังมากเรา
ขออนุญาตด้วยค่ะขออนุญาตขออนุญาตออกช่องสนุกนะคะขออนุญาตด้วยค่ะ
เนาะ
ขออนุญาตจ้า
ค่ะขอบพระคุณพี่น้องเฮาผู้มีจิตอันเป็นกุศลเดินไปเดินมา
ผู้คนเบาเดินไปเดินมา
สาธุชนคนใจบุญกับพี่น้องเห็น
เดี๋ยวฉันจะมากินกาแฟอยู่
ทางวัดสว่างอารมณ์เฮาเนาะกำลังสิเฮ็ดเจดีย์ให้หลวงปู่เฮา
กาแฟมีไหมคะขอกาแฟหนึ่ง เอาไหมลูกเอาไหม
เพิ่นเตรียมละเด้ว่าตั้งชื่อเจดีย์ว่าซั่นทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวงามเพิ่นสิเอิ้นพี่น้องประกวดประชันขันแกงอยู่เด้
โอ้มีไอศครีมอุสาธุค่ะ เดี๋ยวเพิ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตั้งชื่อเจดีย์แม่แดงตั้งไว้ละเด้อชื่อหนึ่งพี่น้องเดินทางไปทางใดมาทางใด
โอเคค่ะ กาแฟค่ะ
อย่างเราไปอำเภอเรนู
อันนี้เมืองไทยประกันชีวิตนะคะเพิ่งก็มาออกบูธค่ะ
ชื่อที่มันติดปากติดหูเพิ่นก็จะมีพระธาตุเรนู
มารอกาแฟ ค่ะมากินกาแฟ
คันเข้าไปทาง
น้ำอะไรไหมลูก กาแฟลูกกาแฟ
อีหยังเกาะทางนครพน
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
มเพิ่นก็สิมีพระธาตุพนมไปหมองใดก็ซื้อพระธาตุหมองหันอยู่นี่คันเฮาสิเอิ้นพระธาตุโน่นบากก็คือสิบ่คือเนาะ
อยากจะได้โอเลี้ยงนะคะ จะอะไรไหมล่ะ ฮะ
แม่แดงก็เลยตั้งว่าพระธาตุบัวงามตั้งอยู่ตำบลบัวงามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีว่าสั่นฮอดเส้นลูกเส้นหลานเฮาเทือเฮาลมหายตายจากเพิ่นก็สิได้ว่าได้ไปไปไปไหว้พระธาตุบัวงามอยู่ตำบลบัวงามอำเภอบุญทลิกคันเฮาไปอันทางนครพนมเฮาก็ไปไหว้พระธาตุพนมอำเภอธาตุพนม
ธาตุบัว
เฮาไปอำเภอเรนูเฮาก็ไปไหว้พระธาตุเรนูอำเภอเรนูเนาะ
เจอเพื่อนได้เหรอลูกเพื่อนเยอะไหม
คันเฮาตั้งชื่อแนวนี้เพิ่นก็เป็นชื่อสากลเด้อพี่น้องเด้อคันแม่นแม่แดงล้มหายตายจากก็สิเอิ้นว่าพระธาตุขันสีว่าซั่นเถาะ
โอ้ได้เยอะได้เยอะอ่ะน้องน้ำน้องนุ่นอยู่ตรงนี้ค่ะลูกป้าจะถ่ายรูปให้
เนาะเว้ากันไป
หนึ่งสอง
เออสะพานนี่ก็สิตั้ง